ไปหาซื้อลาบกันนะพี่น้องครับ ทางไหนเนาะร้านลาบเพิ่น ลาบงัวนี่บ่ เออในทางร้านอยู่ กำลังพาขี่รถหาซื้อลาบซื้อก้อยมากินอยู่ อาหารอีสานมื้อนี้ครับสบายๆกับบ่าวเต้ยครับ บ่าวโจมานำมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งมื้อนี้จะได้กินบ่ลาบเฮามื้อนี้ เนี่ยฮอดแล้วร้านลาบ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับร้านลาบแซ่บๆเอาลาบข้าวเหนียวครับ
อุเพีย
ฮะ
อุเพีย
อุเพีย
เออเคยกินบ่
บ่อยอุเพีย
คืออ้อมนั่นแหละ
ครับผู้ใดเคยเห็นมาอุเพียมันเป็นจังได ผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ยอุเพียเคยเห็นแต่ต้มเนื้ออุเพียแซ่บ กับลาบเนื้อลาบเนื้อก็จะเคยเห็นอยู่
เพียมันออมคล้ายๆออม
เป็นร้านลาบซอย 11เนาะครับ
ผสมกัน
สมกรเนี่ย นะครับร้านลาบข้างทางแซ่บๆนะครับสุขุมวิทซอย11ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ มากินได้เด้อครับพี่น้องเด้อครับเนี่ย
เปิดซุมื้อบ่าย 3ฮอด3 ทุ่มจ้า
เปิดทุกมื้อเด้อครับบ่าย 3ฮอด3 ทุ่มมากินกันได้เลยอยู่นี่มาสั่ง มีโต๊ะมีหยังให้นั่งเรียบร้อยนะครับข้าวเหนียว ตำบักหุ่งก็มีลาบก้อยก็มีต้มก็มีเนาะ
จ้า
เออนี่แหละครับแวะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้ เขามาจากในซอยนี่ก็ประมาณ
500 เมตร
500 เมตร500 เมตรเข้าเดียวก็ฮอดนะครับอยู่ซ้ายมือ มาถึงก็มานั่งกินมานั่งเรียนอยู่นี่ได้ เนื้องามๆเดี๋ยวสิซื้อใส่ถุงไปกินกันครับพี่น้องครับวันนี้ครับ มีเพียมีก้อย เครื่องต้ม มีซื้อร้านลาบบ่ครับมื้อนี้ร้าน ลาบหน้าสรรพากรเนาะครับ นี่ล่ะเนื้อสดๆครับพี่น้องครับ โอ้ขายจากบ่าย 3ฮอด3 ทุ่มนี่แสดงว่าขายดีเติบอยู่แน่เนาะ ข้าวเดียวหมดเอาตรงนี้มาหน่อยเนาะเอามาหน่อยเพิ่นบ่มาหลาย สับเนื้อสดๆเนื้อแดงๆ เหนียวก็ฮ้อนๆเลยข้าวเหนียวเนาะ โอ้ ห่อใหญ่ๆ ข้าวเหนียวอ่อนๆ ครับแดงๆวิธีการปรุง นั่งกินได้ เรียบร้อยครับโอ้มาแล้วนี่ละ ครับ
เอาเนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับมาแล้วครับมานี่ นี่ละว่างหันที่เขาไปซื้อลาบมา อยู่สุขุมวิทซอย11เนาะครับอยู่ฝั่งทางบุญ
หน้าสรรพากร
อันนี้มันซอย 4วันนี้ก็เลยพี่โจเราผ่านมาพอดีแล้วก็เลยว่า ไปหากินลาบกินก้อยกันต่อวันนี้ มันมีร้านลาบก้อยแซ่บอยู่แถวนี้ก็เลยว่าพอดีเลยเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำผู้ใดผ่านไปผ่านมากันละมาซื้อแวะกินครับอยู่หน้าสรรพากร นะครับในซอย11สุขุมวิทนะครับมื้อนี้เอ๊ะเพจแปลกๆเป็นหยังบ่าวเต้ยคือใส่ เสื้อโกเด้ง
เออ
ไอ้นั่งกินอยู่ร้านลาบร้านโกเด้งเนาะครับบ่าวเต้ยก็มีร้านน้อยๆแล้วอยู่ในซอย4ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เนาะครับเนาะมาเฮามาบอกเรื่องลาบซะก่อนมื้อนี้มื้อนี้มีหยังแหน่มาแนะนำเสนอมื้อนี้ไอ้จั่วเฮา
อ้าวมีซกเล็ก
อันนี้เอิ้นซุกเล็กบ่
ซกเล็ก
ซุกเล็กลาบเลือดแม่นบ่
ลาบเลือด
ใส่เบิ่งกันนะให้พี่น้องเบิ่งนะ
เออ
เนี่ย ครับซุกเล็ก ลาบดิบลาบเนื้อ
เออ
อันนี้สมบ่ได้ใส่เลือดหลายปานใดเนาะมันก็เลยบ่ค่อยแดง เนี่ยอันนี้
เอาคุกคุกคุกคิกคุกคิก
คลุกคลิกคลุกคลิกว่าซั่นมันว่าคลุกคลิกแบบแซ่บๆมาอันนี้หยังก่อนนี่
อ่า แบบแซ่บ อูเพีย
อูเพียครับพี่น้องครับอูเพียเคยเห็นบ่นี่อูเพียเนี่ย
ไข่อ้อมมันละ
ผมก็บ่เคยได้ยินเพิ่นไปสั่งอูเพียมันเป็นจังไดอูเพียซั่นดอกเคยเห็นแต่อ่อมก็อ่อมเด้อล่ะต้มก็ต้มเลยบัดนี้อูเพียว่าซั่นนะเนี่ยมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องมันก็คืออ่อมน่ะเนาะ
อืม
ห่างเพิ่นว่ามันพิเศษ
เข้มข้นกันมันจะเข้มข้น
มันเข้มข้น มันสิใส่หยังก็
ไอ้ขี้เพี้ย
ใส่ขี้เพียเข้าไปมันเลยสิเข้มข้นแบบอำลำมันเป็นอำลำอำลำมันนี่สิมีแก้วให้มันนี่แก้วก็มี พริกก็มีมานี่มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับเอาไอ้โจลงมือเลยมานี่
อ่ะ ลองก่อนลองก่อน
สวดเฮามานี่ ลองเบิ่งซะก่อน ว่าอย่าค่อยคุยคำหน่อยแล้วแม่ล่ะคุยคำใหญ่ๆเลยมาเนาะเฮ้อ นี่ฮะลาบเนื้อแซ่บๆโอ้
ใส่ได้ใส่ได้อยู่
ใส่ได้ปะใส่ไปใส่
โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง
ใส่ไปซื้อโอเลี้ยง
โอเลี้ยงแค่ถุงหนึ่ง
โอเลี้ยงถุงนึงได้เห็นบ่
อืม
เห็นหมู่ความอีก
คือ
เสียงขวดขวดขวด
การกินลาบก้อยมันต้องกินกับเสี้ยมพร้อมกับพริกพร้อมครับมันต้องเข้ากัน
แก่ข้าวบ่
อืม คันได้ พริกหน่อยแล้วเป็กนึงก็คืออยู่
เห็นอยู่ได้บ่หัน
อืม
เห็นอยู่เนี่ยแก้วข้าว
บ่ได้ซื้อมา
หางว่าจังบ่ว่าจังไดเว้ย เอากาแฟมากินเขาก่อน
บ่
<laughs> ดับข้าวกันเนาะ
ลองอูเพียมันก่อนนี่
เอาอูเพียที่มาเบิ่งมันเป็นไงอูเพียมันคือแกงอ่อมว่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันเข้มข้นว่าซั่นว่า กินมันก็สิ คล้ายๆอ่อมล่ะครับหางมันสิแบบมันสิมีกลิ่นเพียจังหน่อยเนาะกินกี่เพีย กี่เพียเพิ่นต้มแล้วเด้อต้มสะอาดแล้ว
มันเข้มข้นเหมือนกันครับ
ผมในใจดี พี่น้องเลยผม ผู้ใดมักขมเนี่ยต้องกินเลยอู้เพีย อู้เพียแน่นอน ผม ของอะไรเฮ้ย หมดเนี่ย150 บาท เนี่ย เดี๋ยว3ห่อ หูเพียตัวนึงลาบพร้อม150 บาทครับ ราคาผมกับว่าบ่แพง
อันนี้60 บาท60 บาท
เห็นบ่ไม่เป็นรูปเหมือนนี่นะ60 60 120 120อันนี้10 บาท10 บาท10 บาทแน่แม่นละเนี่ยคือว่าบ่แพงในหลายๆพร้อมนะผมว่าเนี่ยอันนี้ใส่ถ้วยได้เครื่องถ้วยครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยอูเพียกับเครื่องถ้วยกิน สองคนมาเหมือนเอา เอาแล้วเมือเลยกินสองคนเหมือน
เบิด
เมื่อ กินแค่สามคนกินไปเรื่อย
ๆในจักใบอูเพียบัดเนี่ย
แม่นแล้วรู้จักแล้ว มันสิขม
แม่น
สมพ่อแม่นเพิ่นว่าอูเพียมันขมอีหลี คันคนมักขมจังซี่เลย มันแม่นใส่บีเด้มันใส่เพียลงไป เพียขมๆ ขมขึ้นตาเลยพี่น้องเอ้ย สดไปได้กับขมมานั่น กินข้าวแซ่บๆนอนหลับนะฮะ นี่แหละครับคลิปนี้ก็พามากินข้าวแนะนำร้านลาบแซ่บๆกัน อีกร้านหนึ่ง นะครับรอบหน้า ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวแซ่บๆทางไหน ติดตามได้ครับสบายๆกับบ่าวเต้ยนี่แหละครับในช่วงนี้ขออนุญาตพาโจลุยกับลาบก้อยอยู่นี่ตรงหน้านี่ให้มันเรียบร้อยซะก่อนมื้อนี้ของอาหารแซ่บพ้อมื้อนี้ คลิปหน้าพอกันไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกินข้าวแซ่บนอนหลับครับ มาอ้ายมาสวดเข้ามาเนี่ย